สวัสดีครับสำหรับคลิปนี้ก็จะเป็นการแนะนำ ห้า ขั้นตอนการสมัครสมาชิกศิษย์เก่า คณะครุศาสตร์ มหาวิทยาลัยราชภัฏสุรินทร์นะครับ ซึ่งมีรายละเอียด ง่ายๆก็คือในส่วนของการที่จะเริ่มเข้าสมัครค้นหาที่เว็บไซต์ของสมาคมศิษย์เก่า หรือเข้าผ่านเว็บคณะก็ได้เช่นกันนะครับ เสร็จแล้วก็เตรียมในส่วนของการชำระเงิน เมื่อเราเลือกในส่วนของการสมัครสมาชิกนะครับเราจะต้องมาระบุชื่อที่เป็นภาษาอังกฤษเพื่อระบุเป็นคล้ายๆเป็นอีเมลที่เป็น user ในการเข้า เสร็จแล้วก็บันทึกข้อมูล สมาชิก จากนั้นกรอกข้อมูลผู้ติดต่อ นะครับ กรอกข้อมูลการศึกษาในระบบ ถ้าไม่มีก็ข้ามไปได้นะครับ แล้วก็เลือกประเภทของสมาชิก เสร็จแล้วก็เสร็จสิ้นในส่วนของการสมัครสมาชิกไป ก็จะเป็นในส่วนของการแนบรูปภาพ แล้วก็หลักฐานการชำระเงินนะครับ เดี๋ยวเราเริ่มในส่วนของการที่จะเริ่มการเข้าสมัครนะครับ ให้ทุกท่านเข้าไปที่ Google แล้วก็ค้นคำว่า สมาคมศิษย์เก่าคณะครุศาสตร์ ก็คลิกเข้าไปแบบนี้นะครับ อันนี้ก็เป็นหน้าเว็บเพจที่ ในการอธิบายในส่วนของสมาชิกทำความเข้าใจว่าสมาชิกทุกท่านจะต้องมีค่าธรรมเนียม หนึ่งร้อย บาท สมาชิกสามัญคือผู้สำเร็จการศึกษาในหลักสูตรครุศาสตร์บัณฑิต นะครับ ครุศาสตร์มหาบัณฑิต ครุศาสตร์ดุษฎีบัณฑิต หรือ หลักสูตรที่เป็นทางการศึกษานะครับ แล้วก็ในส่วนของสมทบคืออาจารย์ นักศึกษาบุคลากรทั่วไปที่สมัครเป็นศิษย์เก่า ซึ่งจะมีค่าบำรุงการ ในส่วนของสมาชิกรายปี สองร้อย บาท ตลอดชีพ เจ็ดร้อย บาท อันนี้ก็เป็นรายละเอียดให้ท่านอ่านทำความเข้าใจนะครับชำระเงินให้เรียบร้อย ซึ่งในนี้จะมีคู่มือการแนะนำ จากนั้นเราเริ่มสมัครคลิกที่ปุ่มนี้เลย เมื่อเราเข้าสมัครนะครับ เราก็สามารถที่จะ ระบุชื่อได้เลยนะครับ อย่างอันนี้ ผมจะสมัครในกรณีที่เป็น ที่เป็นแบบสมทบนะครับ ก็สามารถที่จะ พิมพ์ชื่อข้อมูลตรวจสอบ user ได้เช่นกันนะครับ ก็ระบุชื่อไป จากนั้นก็ใส่ตรง username นะครับ คล้ายๆอีเมลที่เราระบุนะครับ ตามด้วยนามสกุล สาม ตัวนะครับ หรือ สี่ ตัวก็ได้ที่คิดว่าไม่ซ้ำนะครับ แล้วก็ใส่เป็นเบอร์โทรก็ได้ตรงนี้ ถ้ามีหลายเบอร์ก็ต้องจำนะครับ ท่านใช้เบอร์ไหน หากไม่ตรงนะครับ เราก็สามารถทบทวนตรงนี้ได้นะครับ แล้วก็กดสมัครไป ก็เป็นอันเสร็จนี่คือการสมัครเข้ามาก่อนนะครับ การสมัครเสร็จแล้ว แต่ท่านจะต้องไปทำการอัปเดตข้อมูลสมาชิก ท่านก็คลิกตรงปุ่มดำนี้ แล้วก็คลิกคำว่าสมาชิก แล้วก็คลิกตรงสีเหลืองเนี้ย ท่านก็มากรอกข้อมูลเพิ่มเติมนะครับว่าท่านเกิดเดือนไหนปีอะไร ท่านก็มากรอกตรงนี้เลยนะครับ ข้อมูลปัจจุบันท่านทำงานอะไร ก็ระบุไปอย่างที่เราไม่ระบุครับ ก็สมัครตัวนี้ก็ระบุไปได้เลยนะครับ ก็ตัวไหนไม่มีก็ข้ามไปได้ ส่วนของประวัติเช่นกันนะครับ ถ้าไม่มีก็ข้ามไปได้นะครับ ตัวนี้ที่ผมบอกเมื่อกี้ ก็คือในส่วนของข้อมูลที่เราจะต้องแนบ รูปภาพต่างๆที่เราจะมาเลือกแนบในระบบก็เช่นกันนะครับ เราก็สามารถที่จะระบุ ข้อมูลไป แล้วก็ปรับข้อมูลได้ตามความต้องการนะครับ ก็สามารถที่จะเลือกข้อมูลมาตรงนี้ แล้วก็บันทึกด้านล่างได้เลยนะครับ นี้ จากนั้นสลิปหลักฐานท่านโอนเสร็จแล้วท่านก็สามารถแนบมาได้เลยนะครับ ข้อมูลบัตรประชาชนต่างๆเนี่ยท่านก็สามารถแนบมาได้เลย นะครับ ในส่วนของข้อมูลที่เรามีในเบื้องต้นหากเราไม่มีเราก็ใส่รูปภาพไปก่อนก็ได้นะครับ เพื่อให้ระบบนั้นทำการ รับทราบข้อมูลที่ท่านได้เตรียมเข้ามา หรือถ้าท่านมีพร้อมก็สมัครไปในระบบได้เลยนะครับ สิ่งสำคัญข้อมูลที่ระบุไว้ที่เราระบุในส่วนของการทำงานข้อมูลให้ครบ ก็ใส่ครบต้องถูกต้องนะครับ แล้วเราก็จะสมัครเข้าผ่านในระบบได้เลย แต่ถ้าท่านใดที่ยังไม่ไม่ทราบข้อมูลนะครับ ก็ให้ระบุข้อมูลอื่นๆต่างๆได้นะครับ ข้อมูลต่างๆที่เราจะระบุในระบบนี้ก็เช่นกันนะครับ ในส่วนของข้อมูลวันเดือนปีเกิดก็เช่นกันก็ระบุตรงนี้เข้าไปนะครับให้เรียบร้อย นะครับ แล้วก็เป็นอันเสร็จในส่วนของข้อมูลเมื่อท่านสมัครเสร็จแล้ว ก็จะขึ้นรูปขึ้นมาตรงนี้ให้เราเองอัตโนมัตินะครับ